Amarinbooks Podcast.
เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรายการเล่าไปเรื่อย ดำเนินรายการโดยผมองอาจ จิระอรที่ปรึกษาสำนักพิมพ์อมรินทร์ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็น นามธรรม นั่นก็คือเรื่องราวของความรัก กับหนังสือที่มีชื่อว่า เป็นเราคือพิเศษซึ่งเขียนโดยคุณคิดมาก อะไรคือความหมายของคำว่าเป็นเราคือพิเศษ อะไรคือความหมายคำว่ารัก อะไรคือความหมายของนิยาม ที่บอกเล่าถึงความห่วงหาอาทร การดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเราหรือคนรอบข้าง และวันนี้เราจะคุยกันถึงสิ่งนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ คิดมากเนี่ยเป็นนักเขียนของสำนักพิมพ์ Spring Book นะฮะ ซึ่งงานเขียนของเขาเนี่ยมีแฟนๆติดตามเป็นจำนวนมากทีเดียว ในงานในลักษณะแบบนี้ เอ่อมันจะมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นถ้อยคำสั้นๆให้กำลังใจกันนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหนึ่งเนี่ยเป็น เอ่อต้องใช้คำว่าปรากฏการณ์ที่เอ่อมีนักเขียน ในลักษณะแบบนี้มากพอสมควร แล้วก็มีผู้ที่ติดตามอ่าน งานเหล่านี้มากพอสมควรทีเดียว วันนี้อาจจะซาลงไปห่างหายไปบ้างก็เป็นวัฏจักรของโลกนะฮะว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยมันก็เติบโตขึ้น ไอ้การเติบโตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรา ในฐานะของผู้เขียน ในฐานะของคนอ่าน มันคือการเติบโตไปพร้อมๆกัน ในขณะเดียวกัน เด็กใหม่ๆรุ่นใหม่ๆซึ่ง เติบโตขึ้นมาอาจจะหันไปเสพสื่อในช่องทางอื่นเช่นเดียวกัน นักเขียนเองก็จะต้องผลิตงานและก็นำเสนอในช่องทางอื่นๆอันนี้เป็นเรื่องปกติของความเป็นไปของโลกใบนี้ ถ้าเป็นคำพระก็ต้องบอกว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ซึ่งในฐานะของคนที่ทำงานสำนักพิมพ์นะฮะเราก็ต้องจับปรากฏการณ์อย่างนี้ให้ได้ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะดำรงอยู่นานแค่ไหน จะซาลงไปเมื่อไหร่ แล้วเราจะมีอะไรมาทดแทน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องคำว่าไม่เที่ยงนะฮะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เติบโตอยู่ในตัวของเราเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรักหรือเปล่า คิดมากเนี่ยเป็นคนที่มีสำนวนภาษาในลักษณะที่ต้องบอกว่าคือเขียนแล้วเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยมันมันกระแทกความรู้สึก ซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละประโยคของหนังสือเนี่ยก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะคิดวิเคราะห์และก็ตีความไปในทิศทางไหน ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่อายุอยู่ที่พรรษาของการรับรู้ของการเรียนรู้โลกใบนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน ผมเองในฐานะที่อยู่มานานในโลกใบนี้ ต้องเรียกว่าเออโชคดีที่ได้แก่นะฮะหลายคนอาจจะโชคไม่ดี เพราะยังไม่ทันแก่ แต่ก็ต้องรอเวลาไปเรื่อยๆนะฮะรับรองได้แก่แน่นอน ได้ฉีดวัคซีนกันแน่นอนเนี่ยนะฮะเราพอมีประสบการณ์ของชีวิตมากขึ้นเนี่ยผมว่าเราจะมองนิยามของความรักเนี่ยแตกต่างออกไปจากยุคสมัยที่เราเป็นวัยรุ่น ในหนังสือเรื่องเป็นเราคือพิเศษเนี่ยจุดหนึ่งที่คิดมากเน้นให้เราหรือเน้นให้ผู้อ่านของเขาได้รับรู้มันก็คือว่าเราต้องรักตัวของเราเองก่อนที่เราจะรักคนอื่น รักตัวเองคืออะไร ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวของเราว่าเราเป็นแบบเนี้ยเราพิเศษแล้ว คืออะไรมนุษย์เป็นสัตว์สังคมก็จริงนะครับท่านผู้ฟัง แต่มนุษย์ก็เป็นปัจเจก มนุษย์เหมือนกัน แต่มนุษย์ต่างกัน งงไหมฮะ คือต้องบอกว่าเราเราเรามีอวัยวะเหมือนกันมนุษย์ แต่เรากลับมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน นับตั้งแต่มนุษย์ปรากฏอยู่บนโลกใบนี้โอเคมันจะมีเหมือนกันบ้างในลักษณะของฝาแฝดอุปนิสัยใจคอคล้ายกัน แต่ถึงที่สุดมันก็ต่างกันอยู่ดี อาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ต่าง คุณผู้ฟังครับในในความแตกต่างของของการเรียนรู้ของการเติบโตเนี่ยถึงที่สุดเนี่ยมันมันจะมีลักษณะที่คล้ายกันอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเราจะมองมันให้เห็นให้รู้ให้สัมผัสถึงแก่นแท้ของความเป็นจริงนั้นอย่างไร แน่นอนครับอย่างที่ผมยืนยันกับท่านผู้ฟังว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปตามวัยของเราในการมองสิ่งเดียวกัน แต่ในการปรับเปลี่ยนมันคือการเรียนรู้หรือเปล่า มันคือการเติบโตหรือเปล่า แล้วเราเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร เรามีชีวิตอยู่อย่างไร เราต้องการอะไร และถึงที่สุด เราจะเดินไปสู่จุดไหน แน่นอนครับ ในหนังสือทุกเล่มนะฮะ ในในลักษณะอย่างเนี้ยจะไม่ถึงจุดจบ จุดสุดท้าย จุดปลายของชีวิต เพียงแต่ว่าเป็นการเป็นหนังสือที่เตรียมพร้อมคนหนุ่มสาวให้เดินไปอย่างมีความมั่นคงในชีวิต โดยที่เขาเรียกอะไร ไม่ว้าเหว่จนเกินไป คืออาจจะต้องอยู่คนเดียวบ้าง อาจจะต้องมีปัญหาบ้าง แต่หนังสือเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเพื่อนที่เข้าใจเขา นี่แหละครับ ประโยชน์ของการอ่านหนังสือ มันมีความสำคัญตรงนี้คือทำให้เราได้รับรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพียงลำพัง คุณผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งที่ผม มองมันอยู่ตลอดก็คือ สิ่งที่เรียกว่าความรักครับ เราจะมองมันยังไง มันมีกี่มิติของความรัก เรามองมันแบบเป็นเจ้าของ เรามองมันแบบห่วงหาอาทรเรามองมันแบบแบ่งปัน ห่วงใยคือคือทุกอย่างเนี่ยมันมันก็เรียกได้ความรักเรียกว่าความรักได้หมด แต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่า คือในความเป็นตัวเราเนี่ยเราเคยตั้งคำถามไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในสิ่งที่เรียกว่าความรักเนี่ยเราอยากถูกรัก หรือเราอยากรัก เรารักเขาเพราะเราอยากถูกรักหรือเปล่า เพราะเราอยากถูกรักเราเลยไปรักเขาหรือเปล่า คือมันมันก็เหมือนกับการตีปิงปองเข้าฝาผนังมันก็เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมามันอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าถามว่าผลของการรักไม่ว่าจะเป็นอยากรักหรือถูกรักเนี่ย แล้วถ้ามันไม่ได้มันไม่ใช่ล่ะ เราเจ็บกับมันไหม เราเราเสียใจเราเหงาไหม คือคือในในความรู้สึกตรงนี้เราเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าโอเคเราเป็นมนุษย์ เราเกิดมาเรา ถูกรักผมใช้คำว่าเราถูกรักมาตั้งแต่เราเกิด โดยพ่อแม่ของเรา โดยญาติสนิทมิตรสหายโดยเพื่อนฝูงเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยเชื่อไหมครับเรามักจะมองข้ามเสมอ เราไม่เคยรู้ว่าเราเคยถูกรัก มาตั้งแต่เราจำความได้ตั้งแต่จำความยังไม่ได้เลยนะฮะเราถูกรัก แต่พอเราโตขึ้นมาเราอยากรักบ้างเนี่ย เรามักจะลืม ในจุดที่เราเคยถูกรักมาก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากรักเราอยากอยู่ใกล้ ถึงที่สุดมันก็คือเราอยากครอบครอง เราอยากครอบงำเราอยากเปลี่ยนคนที่เรารักให้เป็นอย่างที่เราชอบหรือเราพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเรา เพื่อให้คนที่เรารักชอบ แล้วเราเปลี่ยนได้จริงไหม เราเปลี่ยนได้กี่วัน ถึงที่สุดเขาเรียกว่าอะไรหมดโปร พอหมดโปรแล้วแล้วมันก็มี ความเป็นตัวตนออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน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 การเจอกันครั้งแรก มันก็แสดงด้านดีออกมาต่อกัน คุยโทรศัพท์กันแชทกันทั้งวันทั้งคืน ส่งนอน แล้วก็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 เป็นในลักษณะอย่างนี้ซึ่งผมว่าทุกยุคสมัยมันมันเป็นมาหมด สมัยวัยรุ่นเอง คือวัยรุ่นคือคือสมัยผมวัยรุ่นน่ะนะฮะในยามที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเราก็พร้อมที่จะแลกเหรียญเป็นกำมือ ไปที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ แล้วก็หยอดทีละบาททีละบาทเพื่อจะพูดคุยกับคนที่เรารัก อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ปกติ ของชีวิตที่ เทคโนโลยีเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการที่จะสื่อสารความรู้สึกออกไป ย้อนกลับไปสมัยโบราณก็ก็มีเพลงยาวใช่ไหมเขียนใส่กระดาษไปสมัยผมก่อนมีโทรศัพท์อ่ะมันจะมีโทรเลขแล้วเราเราเราก็สามารถจะโทรเลขบอกคนที่เรารักได้เอ้ยคิดถึงนะเรามีเพจเจอร์จนกระทั่งเรามี เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆเหล่านี้ถึงสมัยนี้ง่ายมากเลยเพราะว่า ความรักที่หรือหรือการ จีบกันเนี่ยมันเห็นหน้านะ มันเปิดวิดีโอคอลได้ไลน์คุยกันแถมฟรีอีกต่างหากไม่ยอมไม่ต้องเสียตังค่าค่าโทรโอเคแต่เสียค่าเน็ต นะมันมันก็เสียอยู่ดีแต่ถามว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่เออเราได้ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะฮะ แต่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ทุกคน ที่จะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะ ได้รับรางวัลของการพยายาม เพราะ มันมีอยู่คำบางคำที่ที่เรารู้สึกแบบเออมันก็จริงคือ เรามักจะเลือกในสิ่งที่ไม่ได้เลือกเรา เรามักจะชอบคนที่ไม่ได้ชอบเรา แล้วเราก็ไม่ชอบคนที่มาชอบเรา เป็นแบบนี้หรือเปล่าเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า ต้องย้อนกลับไปดูว่าถึงที่สุดเนี่ยเมื่อเราอยู่กับใครสักคนเนี่ยเราไม่เคยมองว่าเฮ้ยจะอยู่กันนานแค่ไหน เราเห็นปัจจุบันโอเคเลยครับเราอยู่กับปัจจุบันจริง แต่เราไม่เคยตระหนักว่าปัจจุบันมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิตอยู่ทุกลมหายใจ คุณผู้ฟังครับ ความรักมันมีวันหมดอายุไหม ทุกสิ่งในโลกใบนี้ผมเชื่อนะว่ามันมีวันหมดอายุหมดอายุมันคือความเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะเป็นเป็นลักษณะของไตรลักษณ์ ในรูปธรรมเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ยมันก็มีวันหมดอายุผมจำได้ว่าตอนที่ดูหนังเรื่องรู้สึกจะจุงกิงเอ็กซ์เพรสเนี่ยมันมีตัวเอกของเรื่องชอบกินสับปะรดกระป๋องมั้งฮะในในในวันที่มันมันจะหมดอายุนะฮะผมเออแล้วมันก็ย้อนกลับว่าเฮ้ยแล้วความรักมันมีวันหมดอายุไหม บางคนบอกว่ามีบางคนว่าไม่มี สำหรับผมเองเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปความรักก็เช่นเดียวกันนะฮะเพียงแต่ว่าเมื่อรักแล้วเนี่ย เราไม่เคยที่จะมองดูหรือมองหามันอย่างจริงจังว่ามันวันหมดอายุมันอยู่ตรงไหน แต่คุณผู้ฟังครับทุกอย่างมันมีสัญญาณเตือนนะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ตื่นเต้นกับไลน์ของคนที่เรารักส่งมา เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาเราเริ่มยุ่ง นั่นแหละครับคือสัญญาณอันตรายที่บอกว่า มันถึงวันที่ใกล้จะหมดอายุแล้วมั้ง แล้วเมื่อความรักมันแปรเปลี่ยนไปหมดอายุแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นภาระหรือเปล่า รักแล้ว แต่งงานแล้วมีอะไรแล้วแล้ว แล้วไงแล้วแล้วพอมันจืดจางมันก็ อึดอัดไหมขัดข้องไหมจะไปหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตไหมแล้วสิ่งเก่าๆแล้วจะทำอย่างไร ความรักบางครั้งมันก็เป็นภาระ แต่ขณะเดียวกัน มีคนอีกไม่น้อย ที่เมื่อแบกรับภาระนี้แล้วก็ไม่อาจปล่อยวาง เราจะวางได้ไหมวางอย่างไรในเมื่อ ภาระของความรักเนี่ยมันไม่ใช่รูปธรรม แต่มันเป็นนามธรรม แล้วถึงวันหนึ่ง เมื่อความรักแปรเปลี่ยนเป็นความทรงจำ อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ สิ่งใดก็ตามที่มันเคลื่อนผ่านวันนี้ของเราไปเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำคุณผู้ฟังเคยเคยถูกความทรงจำทำร้ายไหมครับ ผมเชื่อฮะว่าความทรงจำเนี่ยมันก็เป็นกับดักประเภทหนึ่งของชีวิตเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า มันทำให้เรานอนไม่หลับเหมือนกันนะว่าเอ้ยเราคิด นู่นนี่นั่น แล้วเราเรียกว่าความทรงจำความทรงจำคืออะไรคือสิ่งที่เราพยายามจะลืมอ่ะ สิ่งที่เราพยายามจะลืมนะมันเราเรียกว่าความทรงจำแต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราลืมมันไปจริงๆแล้วมันมันไม่ได้กลายเป็นความทรงจำแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ลมที่มันผ่านเข้ามา ตัวเราผ่านเข้ามาในชีวิตเรามันก็ผ่านออกไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เรายังย้ำคิดย้ำทำ ยกตัวอย่าง รักใครสักคนหนึ่งแล้วก็เดินจากออกไป เรา เราจะบอกว่าเราเจ็บ เมื่อเขาเดินจากไปแต่เราเคยเจ็บไหมเมื่อเราเป็นฝ่ายที่เดินจากออกมา มันมีมุมอย่างนี้ในชีวิตของคนหลายคน เราเจ็บ ในความทรงจำของเราเพราะเราถูกกระทำแต่เราไม่เคยเจ็บในความทรงจำของเราเพราะ เราเป็นผู้กระทำอันนี้เป็นความจริงที่จริงแท้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่เขาเรียกว่าอะไร เออเอางี้ก็ได้ท่านผู้ฟังครับ ไม่มีการพบใดไม่จบด้วยการจาก ทันทีที่เราพบให้ระลึกเสมอว่า ที่สุดแล้วมันต้องจาก จากวันจากพรุ่งมันต้องจาก และในการจากมันจะมีอยู่สองลักษณะมันคือจากเป็นกับจากตาย มันเสียใจทั้งคู่ครับไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย แต่การจากตายเนี่ยมันมันมันก็จบในลักษณะหนึ่งคือไม่มี การที่มันจะหวนกลับมาอีกแต่ขณะที่ถ้าจากเป็นเนี่ย บางทีเนี่ยมันทำให้เรานิวรณ์นะครับว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับไปเป็นอย่างอย่างเก่าไหม มันจะมีความหวังอีกคือมันมันมันหล่อเลี้ยงความหวังเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความทรงจำเนี่ยข้อดีมันก็มี เพราะว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะเป็นสัตว์โลกประเภทเดียวก็ได้ที่มีสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำแล้วความทรงจำบางครั้งมันก็เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงทำให้เราสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้บนโลกใบนี้เพราะเรามีความทรงจำที่ดีเพราะความทรงจำเนี่ยเมื่อเราใช้มันแล้วเราผลักให้มันเป็นแรงปรารถนา ที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็สามารถที่จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะยิ่งใหญ่กับตัวเราเองมันตอบโจทย์ของตัวเราเองว่าเฮ้ย ถ้าเรามีความทรงจำในเรื่องความอดอยาก ในเรื่องความยากจนเนี่ยเราเราเอามันมาใช้เป็นพลังในการผลักดันในการที่จะทำมาหากินนะเพียงแต่ว่า เราแปลความทรงจำให้เป็นความฝัน แต่ขณะเดียวกัน มันไม่ใช่ทุกเรื่อง ที่เราฝันแล้วเราจะทำมันสำเร็จ บางครั้งเนี่ยความไม่สำเร็จในความฝันเพราะเราเราสร้างมันใหญ่เกิน พอมันใหญ่แล้วเราก็ท้อแบบโอ้โหมันไม่มีทางสำเร็จหรอกเออมันก็ฝันเล็กๆได้ คุณฟังครับผมผมจะเล่าสิ่งที่ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าว่าความฝันหรือเปล่าเอาเป็นความปรารถนาของตัวเองคือ สมัยเด็กผมอยากกินข้าวเม่าทอด คือไอ้นี่มันเป็นผมบอกว่ามันเป็นความฝันไหมมันเป็นความปรารถนาแล้วมันยังจำได้จนถึงทุกวันนี้คืออะไรคือข้าวเม่าทอดในสมัยก่อนเนี่ยก็จะขาย จำได้ว่าตอนแถวบ้านเนี่ยก็จะมีคุณยายเนี่ยมานั่งขายข้าวเม่าทอดสามลูกนะฮะทำเป็นแพร แล้วก็มีแป้งเป็นฝอยๆลอยอยู่ข้างบนเป็นข้าวเม่าห่อด้วยกล้วยไข่ แล้วก็ทอด ที่ขายคู่กันก็คือเผือกทอดมันทอดกล้วยทอด ซึ่งเรียกว่ากล้วยแขกนั่นแหละ สามสามลูกข้าวเม่าทอดที่เรียกว่าหนึ่งแพร ราคาหกสลึง คือหนึ่งบาทห้าสิบ เมื่อหกสิบปีที่แล้ว ผมเอง ได้ค่าขนมเช้าหนึ่งสลึง กลางวันหนึ่งสลึง เย็นหนึ่งสลึง ไม่มีทางเลยที่ผมจะได้หกสลึงในหนึ่งวันเพื่อที่จะซื้อข้าวเม่าทอดแล้วผมก็ยากที่จะ อดทนอดกลั้นที่จะไม่ใช้เงินไปซื้อขนมกิน แล้วมันก็เป็นความความปรารถนา เมื่อเราไปซื้อกล้วยแขก สลึงหนึ่งเนี่ย ก็จะขอเอ่อแป้งที่เป็นเศษแป้งนะมามาเคี้ยวเล่นซึ่งมันก็ไม่ไม่เหมือนกับแป้งบนแพข้าวเม่าทอด วันที่มีตังค์ วันที่ทำได้ได้ทำงานรับจ้างแรกๆคือการรับจ้างเฝ้า ร้าน คือแถวบ้านเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะยก กาแฟ อุปกรณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มกาแฟถังน้ำแข็งลังน้ำแข็งอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมาตั้งที่ริมทาง ผมก็ตื่นเช้า ไปรับจ้างนั่งเฝ้าของ ก็ได้สตังค์มาอีกห้าสิบสตังค์ต่อวัน แล้วพอเราเก็บส่วนนี้ได้สามวัน ผมได้กินข้าวเม่าทอด คุณผู้ฟังครับเรื่องของข้าวเม่าทอดมันไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ สำหรับสายตาของหลายคนแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งอะ อย่าว่าแต่ข้าวเม่าทอดเลยท่านผู้ฟังครับ หมูสะเต๊ะ อันนี้ติดตาความรู้สึกมาก คือมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะหากินได้ง่ายๆนะหมูสะเต๊ะใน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 ยุคอดีตเนี่ยคือต้องบอกว่าโอเค บ้านผมอยู่ตรงวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยเป็นบ้านของข้าราชการตำรวจเนี่ยซึ่งเงินเดือนก็ไม่ได้มากนัก อาหารการกินหลักๆของผมเนี่ยอยู่วัดเลยนะพึ่งวัดเลย เพราะ เราอยู่วัด <coughs> เดินจากบ้านเข้าวัดไปช่วยทำนู่นทำนี่กับพระเราเราก็ หน้าตุดสงกรานต์เทศกาลก็ก็มีขนมนมเนยขบเคี้ยว กินคือโดยปกติเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่วัดเนี่ยเราเราจะไม่ได้กินแบบนี้วัดเนี่ยสอนหรือ ต้องใช้คำว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สอนอะไรเราได้หลายๆอย่างทีเดียวนะฮะ เราได้สัมผัสกับสิ่งที่โดยเด็กโดยทั่วไปไม่ได้สัมผัส วันที่เขาเปิดโบสถ์ในวันเวียนเทียนอะไรต่างๆเราได้เข้าไปนั่งเนี่ย เราเห็นภาพงานจิตรกรรมสวยๆมากมายก่ายกองนะฮะ หลวงพี่ที่เราเข้าไปคลุกคลีกับท่านอยู่เนี่ยท่านเป็นคนรักการอ่าน พระธรรมยุทธ์จับสตังค์ไม่ได้นะครับ แต่มันไม่หมายความว่าจะบอกให้เราหยิบไม่ได้ <laughs> ท่านก็บอกอ่ะหยิบไปแล้วก็วิ่งไปเยาวราชไปซื้อหนังสือ การ์ตูน เบบี้หนูจ๋า สิงห์ดำลั่นเลอสวงตรงเนี้ยมันเป็นเบื้องต้นที่ทำให้เราเนี่ยรักการอ่านมาก กลับมาถึงเรื่องหมูสะเต๊ะ ท่านผู้ฟังครับ การอยู่วัดเนี่ยมันทำให้เราได้ได้กินอะไรที่แปลกๆแล้วก็เรื่องหมูหมูสะเต๊ะซึ่งต้องบอกว่า วันหนึ่งญาติโยมก็ มีหมูสะเต๊ะมาอยู่ในสำรับที่ถวายเพลเราก็นั่งโอ้สวัสดีวันนี้โชคดีแน่ๆเราได้แน่ๆแล้วก็นั่งรอหลวงพี่เราก็นั่งคุยกับญาติโยม ไม่แล้วไม่แล้วแล้วก็ แล้วก็หมูสะเต๊ะหมด สุดเศร้า คุณฟังครับผมไปตรงโรงหนังเฉลิมบุรีเก่า มันจะมีแผงขายหมูสะเต๊ะผมเดินผ่านสองสามรอบเพื่อจะสูดควันของหมูสะเต๊ะเข้าไป ไม่ได้กินได้สูดควันมันก็ยังดีไอ้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มันจำที่แม่นอยู่ทุกวันเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในการที่เราจะอยู่วัด จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ วิธีการหนึ่งที่จะตอบสนองหรือแสวงหาองค์ความรู้ซึ่งมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่สร้างความฝันของเราทำให้เรากลับไปมองเลยรู้ว่าเฮ้ย เราไม่ต้องฝันใหญ่อะไรมันมันไม่ได้มันมีสิ่งอื่นที่ทดแทนกันได้ เพราะเราไม่ได้ทุกข์กับมันในสิ่งที่เราไม่ได้ไง พอเราไม่ทุกข์ในสิ่งที่เราไม่ได้ เราก็มองเห็นให้คุณค่าของมันมันอยู่ตรงไหน คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ย มักจะละเลยหรือมองไม่เห็นถึงคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ หรือคุณค่าที่อยู่ในตัวของเรา เราจำได้ไหมว่า เราเคยล้มกี่ครั้งในความเป็นชีวิต เราลุกขึ้นมากี่ครั้งในความเป็นชีวิต เราอาจจะจำได้เราอาจจะจำไม่ได้ แต่ไม่ว่าเราจะจำได้หรือจำไม่ได้เราต้องไปแคร์ไหมกับการที่คนอื่นมันจะต้องมาจำว่าเราลุกขึ้นมาได้แล้วนะจากการล้ม สิ่งที่สำคัญ ในความเป็นชีวิตก็คือ การกลับมามอง ตัวเองว่าเราได้ทำอะไรถูกเราได้ทำอะไรผิดลงไปบ้าง ถ้าทำอะไรถูกทำอย่างไรจะให้มันถูกและดียิ่งยิ่งขึ้นไป หรือสม่ำเสมอก็ได้ไม่ต้องดีขึ้นสม่ำเสมอทุกวัน สิ่งที่ถูกก็คือการไม่ละเลย คนที่อยู่รอบๆตัว คนที่อยู่ใกล้ตัว คนที่หวังดีกับเราที่สุดนะ เรามักจะรักสิ่งที่อยู่ไกลตัวเพื่อนำมันมาอยู่ใกล้ตัว แต่เราละเลยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว จนกระทั่งผลักมันออกไปให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ความรักที่มีอยู่กลายเป็นความทรงจำเรามักจะเสียใจ ในการที่ สิ่งที่อยู่ใกล้เรา ลอยออกไป แล้วเราก็บอกว่าอุ๊ยทำไมตอนที่อยู่แล้วมองไม่เห็น อย่าให้การจากลามาตอกย้ำถึงคุณค่าของการอยู่ร่วม แต่ให้มองเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วม ก่อนที่การจากลาจะมาเยือน ซึ่งถึงที่สุดอย่างไรก็ต้องจากลาแต่ถ้าเราเห็นคุณค่ามาแล้วการจากลาเนี่ยมันจะไม่ทุกข์ โอเคผมไม่ได้บอกว่ามันจะสุขนะแต่มันจะไม่ทุกข์เพราะเราเข้าใจในกฎของความจริงของโลกใบนี้ แล้วเมื่อการจากลามาเยือนเนี่ยเราจะไม่เสียใจอ่ะเพราะเราได้ทำในสิ่งที่ควรกระทำแล้ว เอาง่ายๆท่านผู้ฟังครับ เราดูแลพ่อแม่ของเราเนี่ยอย่างที่ท่านดูแลเราตอนเราเด็กหรือยัง เราโตขึ้น เรากลับดูแลคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ของเราหรือเปล่า ไอ้นี่คือสิ่งที่เป็นความจริงที่เราเห็นเยอะมากบนโลกใบนี้ เรา เป็นชาวพุทธ เราไปงานศพกัน สมัยวัยรุ่น เรานั่งอยู่นอกศาลาเฮฮาปาร์ตี้ งานศพ คุยสนุก อายุมากขึ้นเริ่มนั่งในศาลาแล้วกระเถิบเข้าไป อายุมากขึ้นไปอีกเริ่มนั่งแถวหน้าแล้ว ขยับไปอีกทีนึงอ่ะ อยู่ข้างบนแหละ แต่ถึงที่สุดในระหว่างเราเข้าไปนั่งใน ศาลา เราเคยมองรอบๆไหม ถ้าเรามองรอบๆเราจะเห็นความจริงของโลกใบนี้ ในสิ่งที่ อยู่ตรงหน้าพฤติกรรมการแสดงออกของหลายๆอย่าง นี่คือสิ่งที่สอนให้เราเรียนรู้ได้อย่างดี เราเรียนรู้โลกใบนี้ได้สองอย่าง เรียนรู้จากสิ่งรอบตัว แล้วก็เรียนรู้จากตัวเราเอง แต่ในการเรียนรู้เนี่ยมันจะไม่เกิดผลเลย ถ้าเราไม่ลงมือกระทำ และไม่เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าความจริงของชีวิต ความจริงชีวิตคืออะไร คือการผ่านพบ แล้วจบด้วยจาก แต่ท่านผู้ฟังครับ ถ้าไม่จาก เราก็จะไม่มี วันรับรู้ถึงคุณค่าของการได้พบกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ยิ่งจากยิ่งคิดถึงพอพบ มันก็หายคิดถึงแต่ในการหายคิดถึงเนี่ย มันมันทำให้เราได้สร้างสิ่งดีๆร่วมกันไหม สร้างสิ่งดีๆร่วมกันเพื่อที่การจากลาในวันข้างหน้า ความทรงจำของการอยู่ร่วมมันจะได้ไม่ทำร้ายเราครับ คุณผู้ฟังครับชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้ครับผ่านพบ จากลา ความรักความทรงจำความอาทร เพราะเราเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย มันทั้ง เติบโต แล้วก็ทำลายเราอยู่ในตัวของมันเองเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่ว่าเราเลือกเราเลือกได้ที่เราจะเป็นแบบไหนในชีวิต แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเลือกได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองก็คือ เราจะเลือกสิ่งที่ถูกหรือผิดเราไม่รู้หรอกแต่เรา ต้องเลือกที่จะสร้างความเข้มแข็งต้องเลือกที่จะเข้าใจในตัวเราในความเป็นตัวเราให้ถ่องแท้และกระทำสิ่งที่ดีต่อคนรอบข้าง ไม่มีการพบครั้งใดไม่จบด้วยการจาก แต่การจากเราจะมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วม สำหรับวันนี้ฝากเล่มนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นเราคือพิเศษ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร
บางครั้งเราอยากเป็นคนพิเศษสำหรับใครสักคน พยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นคนที่ใช่ เป็นที่ถูกใจสำหรับคนอื่น แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนพิเศษอยู่เสมอ อย่างน้อยก็สำหรับตัวเราเอง เป็นเราคือพิเศษ ผลงานเล่มใหม่ล่าสุดจากคิดมาก นักเขียนผู้มองโลกในมุมต่างที่มีผู้ติดตามกว่า สาม ล้านคน พบกันได้แล้วที่ amarinbooks ดอท คอม เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks